าสาวๆอินดีม้มสดใสทุกคนสวยทุกคนเลยอ่าพี่ไก่สวัสดีครับพีค่ะ,คะพี่ไก่พี่ไก่ฮะเหตุผลใดถึงมาร่วมอินดี้มกับพวกเราอ่ะครับเหตุผลใดนะคะก่อนหน้านี้จริงๆไก่ก็ได้ทําธุรกิจนะคะที่เป็นเป็น g ก o บอลนะคะ g ก o บอลแล้วทําไปทําหามองว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ได้มองหานะคะว่ามันมีธุรกิจอะไรล่ะที่มันสามารถที่จะ เราทําได้นะคะแล้วก็องคอ์กรนะคะส่งต่อองคอ์กรได้นะคะแล้วก็ได้มาศึกษานะคะว่าอินดีมนี่แหละนะ,ะว่ามันเป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งะค่ะที่จะทําให้เราค่ะช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะกับโปรเจกต์ที่ว่าปลดหนี้นั่นเองนะคะว่าจากาสถิตินะคะอันดับ3นะคะของโลกเลยว่า น้องชาวไทยนะคะเป็นนี่เป็นสินนะคะเยอะมากก็อยากที่จะช่วยเหลือกลุ่มนี้นะคะซึ่งกลุ่มที่ไก่ช่วยเหลือจริงๆนะคะที่40กว่าประเทศทั่วโลกค่ะด้วยระบบออนไลน์ร้อเซเรียกได้ว่าสายยิงแอดไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกจากบ้านแล้วพที่ไก่เจออินดีมยังไงนะคะเจออินดีมค่ะก็จากแช์นะคะแชร์ใน Facebook แต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้สนใจว่ามันอะไรที่เราไม่ได้มองว่าเป็น เป็นบริษัทของประเทศไทยะะไม่ค่อยมองนะมองถึงความมั่นคงอะไรหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของดาราคนไหนก็แล้วแต่นะคะเรามองว่าเปิดเดี๋ยวก็ปิดเปิดเดี๋ยวก็ปิดนะคะแต่ว่าได้เข้ามาศึกษาว่าเป็นของคุณกองนี่ว่านะคะก็มั่นใจนะคะกับประสบการณ์ของตัวเองรู้นะคะว่ากลุ่มตรงนี้จริงๆค่ะประเทศนะคะหลักๆก็โซน เกาหลีนะคะเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์นะคะประมาณนี้เยอรมันคะที่ไก่ทำกันตลาดอยู่ได้มองว่าพี่เลี้องกลุ่มนี้นะคะได้คือเขาอดทนนะคะในการที่แบบต้องต้องจากงานากบ้านนะคะไม่สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวได้นะคะบางคนก็กู้หนี้ยืมสินไปเยอะมากๆนะคะแต่ช่องทางนี้อะค่ะมันก็คือช่องทางออนไลน์ที่จะทำให้เขามีโอกาสนะคะในการที่จะกลับบ้านมาอยู่กับ ครอบครัวได้เร็วขึ้นนะคะยิ่งประเทศเกาหลีนะสองแสนคนเนะี้ยคือผีน้อยค่ะ<ท>เรียกได้ว่าผีน้อยใช,ใช่ค่ะเรียกได้ว่าผีน้อยนะคะแบบไม่รู้ว่าเราจะถูกจับนะคะส่งประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะก็อยากที่จะช่วยเหลือนะคะพี่น้องกลุ่มแบบนี้แหละคะ่ะว่าเขานะคะไม่สามารถที่จะจบสูงนะคะทางงานอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยมันเหมือนว่า ม,มันมันช่วยเหลือเฉพาะตัวเรานะคะซึ่งในการทำงานประจำเองไก่ก็ทำนะคะอ่อสิกนะคะสิบหปีบัญชีนะคะเลยมองว่าทางานประจำอ่ะมันไม่ทำให้เรารวยหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะก็มองเห็นนะคะช่องทางตรงนี้ว่าออนไลน์นะคะวันนี้นะคะถ้าเราเรียนรู้ระบบนะคะเข้าใจว่า ผู้บริหารคิดง่ายๆนะคะและเราทําได้ไหมแล้วส่งต่อทีมงานได้ไหมนะคะซึ่งในระบบของการส่งต่อของกายเองก็ง่ายๆนะคะแค่ว่าคุณนะคะจิ้มนะคะส่งต่อกไม้เป็นไหมนะคะกดไ like, ละคะ์เป็นไหมแค่นั้นเองนะคะมีระบบในการเทรนนิ่งตรงนี้นะคะในลายุ่มทุกวันนะคะมีข้อมูลที่เตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคกะ็คปี้วางก็ปี่วางกลายเป็นคนนั้นนะคะเฟซบุ๊กเก้สิบกว่าคนนะคะ ที่เป็นคนนั้นเลยเล่นไม่เป็นนะคะเอาไว้ติดตามข่าวแล้วก็ไลนะะ์ฮะสามสี่คนนะคะส่งตรงไม้สวัสดีตอนเช้ารู้แค่ว่าอุ๊ยวันนี้วันพุธนะวันนี้วันพฤหัสนะแบบนี้นะคะ่ะเป็นคนคนนั้นนะคะแต่ว่าเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วก็พอศึกษานะคะถาแล้วมั่นใจนะคะว่าจากประสบการณ์ของกาเองสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวไทยะคะ่ะกลุ่มนี้ให้กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับก<ะ>็้ เป้าหมายคิดว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะจะสร้างองค์กรนะคะ100รหัสเป็นมนุษย์เงินใสนะคะครับ <c oughs> ทำได้แน่นอน <c oughs> ทำได้แน่นอน <c oughs> เป็นกำลังใจให้นะคบ <c oughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ